สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการบรรยายในในวิชาระบบไฟฟ้ากำลังนะครับ กับผมกิติเดชบัวใหญ่สำหรับเนื้อหาที่ในรายวิชานะครับ จะแบ่งเป็นหน่วยเรียนบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบ นะครับ ซึ่งในการบรรยายในครั้งนี้จะเป็นการบรรยายในบทที่ แปด ไดอะแกรมเส้นเดี่ยวและระบบ per unit ครับสำหรับเนื้อหาในหน่วยเรียนนี้ก็จะประกอบไปด้วย บทนำแบบจำลองคุณลักษณะของเครื่องกำเนิดนะครับ แบบจำลองคุณลักษณะของหม้อแปลงไฟฟ้า ไดอะแกรมเส้นเดี่ยว อิมพีแดนซ์ไดอะแกรม รีแอคแตนซ์ไดอะแกรม แล้วในส่วนที่สองนะครับใน part ที่ สอง ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องระบบ per unit per unit impedance ของหม้อแปลงไฟฟ้า แล้วก็การแปลง per unit ในระบบไฟฟ้าและการประยุกต์ใช้นะครับ ในบทนำนะฮะสำหรับระบบไฟฟ้าจะมีความซับซ้อนนะซึ่งจะมีองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเครื่องกำเนิดที่เป็นแหล่งจ่ายกำลังไฟฟ้า มีหม้อแปลงที่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนระบบแรงดันไฟฟ้า มีสายส่งนะครับ แล้วก็รวมถึงมีโหลดนะฮะ อันนี้เป็นระบบที่แสดงด้วยวงจรสมมูลไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ ระบบดังกล่าวนะฮะเราสามารถแทนให้อยู่ในรูปที่สื่อความหมายได้และเข้าใจโดยการใช้ Single Line Diagram ในรูปขอไข่นะครับ ซึ่งวิธีการที่จะแทนระบบไฟฟ้านะที่มีความซับซ้อนให้ดูง่ายก็ใช้วิธีแสดงโดยใช้ Single Line Diagram นะครับ โดยจะต้องมีสัญลักษณ์เพื่อสื่อความหมายหรือแทนอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องกำเนิดที่เป็นมอเตอร์หม้อแปลงไฟฟ้า สายส่ง บัตรนะหรือจุดต่อเชื่อมระหว่างโหลด แล้วก็อันนี้สัญลักษณ์ของโหลดทางไฟฟ้านะครับ ตลอดจนแสดงถึงวิธีการต่อของอุปกรณ์ต่างๆ ในลักษณะการต่อแบบ Y ที่มี ground การต่อแบบ Y สามสาย การต่อแบบเดลต้า รวมถึงสัญลักษณ์ที่แทน circuit breaker หรือสวิตช์ตัดตอนที่เป็น disconnecting switch นะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่หยิบมาแสดงนะครับก็เป็นระบบที่ประกอบไปด้วยเครื่องกำเนิดมีหม้อแปลงนะครับสายส่ง หม้อแปลงและก็โหลดนะอันนี้จะเห็นว่าระบบที่เป็นระบบจริงนะฮะ มันจะมีความซับซ้อนและก็ยุ่งยากในการ พิจารณานะดังนั้นจึงจะถูกแทนด้วยการแทนด้วยสัญลักษณ์ในรูปแบบของ Single Line Diagram ดังตัวอย่างก็จะประกอบไปด้วยเครื่องกำเนิดเชื่อมต่อผ่านหม้อแปลงมีสายส่งนะครับแล้วก็มีหม้อแปลงป้อนกำลังไฟฟ้าไปยังโหลดนะฮะ ส่วนในเรื่องอีก part ที่สองนะครับก็จะเป็นการบรรยายที่เกี่ยวข้องกับระบบ per unit นะ ในการคำนวณระบบ per unit เนี่ยเพื่อที่จะลดความซับซ้อนของระบบ ที่ระบบจริงที่มีหลายระดับแรงดันยกตัวอย่างเช่นในระบบจริงที่ มีแรงดัน ห้าร้อย โวลต์ สองร้อยสามสิบ เคโวลต์ ยี่สิบสอง เคโวลต์ เป็นต้นนะครับซึ่งมีความ ในส่วนต่างๆของระบบไฟฟ้านั้นมีระดับแรงดันที่แตกต่างกัน นะ รวมถึงกรณีที่ค่าจริงในการคำนวณไม่ว่าจะเป็นค่าของ impedance ที่มีหน่วยเป็นโอห์มแรงดันเป็นกิโลโวลต์หรือเป็นแอมป์ซึ่งค่าจริงนั้น ในการเปรียบเทียบนะครับมันทำได้ยุ่งยากนะครับดังนั้นนะฮะวิธีการของ per unit ซึ่งจะทำให้ทุกค่า ให้มาอยู่ในสเกลเดียวกันเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจหรือการเปรียบเทียบนะรวมถึง ไม่ต้องคำนวณ ในการคำนวณไม่ต้องคำนึงถึงหน่วยต่างๆนะครับที่เพราะเป็นการคิดค่าต่อหน่วยนะ per unit ก็คือจะไม่มีหน่วยนะครับ และค่าตัวเลขที่ ถูกเปลี่ยนมาอยู่ในระบบ per unit เนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงหนึ่งนะฮะทำง่ายๆในการคำนวณทำ ในการคำนวณและการวิเคราะห์นะ ใน หัวข้อถัดมานะครับก็ได้แสดงถึง แบบจำลองและคุณลักษณะของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับโดยปกติแล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะเป็นระบบไฟฟ้าสามเฟสนะมีการต่อเป็นแบบ star หรือแบบเดลต้า แต่ในวงจรสมมูลเราจะหยิบนะวงจรสมมูลที่จะแสดงเป็นแบบเฟสเดียวนะฮะดังรูปกอไก่ก็จะประกอบไปด้วยแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำภายในของเครื่องกำเนิดมี impedance synchronous impedance ซึ่งประกอบไปด้วยค่าความต้านทานของ ขดลวด armature นะครับส่วน reactance ก็จะประกอบไปด้วย reactance ส่วนของ armature และก็ส่วนที่เกิดจาก leakage reactance นะครับ แล้วก็ปลายทางที่ขั้วของเครื่องกำเนิดก็จะเป็นจุดที่ต่อเชื่อมกับบัตรหรือป้อนให้กับโหลดทางไฟฟ้า ในบางครั้งเราจะละทิ้งนะส่วนของความต้านทานนะครับก็จะพิจารณาเฉพาะส่วนของ reactance วงจรสมมูลอย่างง่ายก็จะ ลดความซับซ้อนลงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับวงจรสมมูลที่แสดงนี้เมื่อเขียนอยู่ในรูปของ Single Line Diagram นะฮะก็จะแสดงแทนด้วยค่า reactance ที่ขั้วของกำเนิดคือตำแหน่งนี้ส่วนนี้คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำภายในนะครับ และถัดมานะครับเป็นแบบจำลองและลักษณะ ของหม้อแปลงทางไฟฟ้าสำหรับหม้อแปลงนะครับผมขอหยิบยก วงโครงสร้างของหม้อแปลงไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบไปด้วยนะครับ ส่วนของขดลวดปฐมภูมินะขดลวดทุติยภูมิทางด้านที่จ่ายไฟไปยังโหลดนะครับการทำงานคือการป้อนนะครับการป้อน ไฟฟ้านะครับกระแสสลับนะกระแสก็จะไหลเข้าในส่วนของขดลวดปฐมภูมิทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็ก เส้นแรงแม่เหล็กตัวนี้จะไปตัดกับขดลวดทางด้านทุติยภูมิ ได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นนะครับและ แรงเคลื่อนไฟฟ้าทั้งสองด้านเนี่ยจะไม่มีการเชื่อมต่อกันทางไฟฟ้าแต่จะทำงานโดยอาศัยเส้นแรงแม่เหล็ก อัตราส่วนของแรงดันไฟฟ้ามีทั้งลักษณะ แปลงแรงดันขึ้นหรืออาจจะเป็นการที่แปลงแรงดันลงนะครับขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของหม้อแปลงนะ ถัดไปนะครับ ขั้วของหม้อแปลงทางไฟฟ้านะครับ ขั้วของหม้อแปลงจะแบ่งเป็นได้สองลักษณะคือขั้วแบบที่มีขั้วแบบเสริมกันนะครับ และก็ขั้วที่เป็นแบบหักล้างกัน การที่ขั้วของหม้อแปลงแตกต่างกันจะมีลักษณะ ทิศทางการพันขึ้นอยู่กับทิศทางการพันของขดลวดนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เป็นแบบเสริมกันนะครับเมื่อกระแสไหลเข้าจะทำให้เส้นแรงแม่เหล็ก ที่เกิดขึ้นจากกระแสไหลเข้าตามทิศทางของกฎมือขวากำนะฮะทิศทางเส้นแรงแม่เหล็กนี้ก็จะไปตัดกับนะ เส้นแรงแม่เหล็กนี้จะตัดทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ อี สอง ตัวนี้ซึ่งทิศทางแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี้จะต้อง ทำให้เกิดกระแส เกิดขึ้นนะครับเมื่อเมื่อต่อโหลดนะครับกระแสที่เกิดขึ้นมีทิศทางสร้างฟลักซ์ นะต้านกับฟลักซ์ที่ทำให้มันเกิดดังนั้นกระแสก็จะไหลออกทางด้าน ขั้วด้านบนนะครับดังนั้นดอทก็จะแสดงด้วยทิศทางที่ เป็นดอทลักษณะดอทตรงกันนะครับ ดอทตรงกันนะก็เป็นขั้วแบบเสริมกันในทำนองกลับกันจะเห็นว่าในรูปขอไข่นะครับเมื่อมีการแปรเปลี่ยน ทิศทางการพันนะขั้วก็จะเป็นในลักษณะเป็นแบบหักล้างกัน นะ ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่มีความสำคัญนะครับ นักศึกษาต้องเข้าใจในส่วนนี้ ก็คืออัตราส่วนของหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งมีอยู่ สาม รูปแบบ เราจะอาจ คำนวณด้วยอัตราส่วนแรงดันไฟฟ้า อัตราส่วนจำนวนรอบ หรืออัตราส่วนของกระแสนะครับ ผมยกตัวอย่างเพื่อเป็นพื้นฐานที่จะนำไปใช้ในการคำนวณนะครับ อัตราส่วนที่เรานิยมใช้ก็คืออัตราส่วนที่เป็นอัตราส่วนแรงดันไฟฟ้า ยกตัวอย่างแรงดันที่ แรงดันทางด้านเข้า หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ และแรงดัน วี สอง ด้านออก สิบ โวลต์ เราสามารถหาอัตราส่วน A ได้จาก วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วย สิบ นะครับ ก็ได้เท่ากับอัตราส่วนเท่ากับ สิบ โวลต์ เอ่อ สิบ นะครับ นี่คืออัตราส่วน เราสามารถนำอัตราส่วนนี้ไปประยุกต์ใช้ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าแรงดันที่ วี สอง มีค่าเท่ากับ แปด โวลต์นะครับ มีค่าเท่ากับ แปด โวลต์ อยากทราบว่า วี หนึ่ง นะ มีค่าเท่าไหร่นะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ A เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เมื่อเราอยากทราบค่า วี หนึ่ง นะครับ ดังนั้น วี หนึ่ง ก็เท่ากับ A คูณกับ วี สอง นะครับ ก็จะเท่ากับ A ที่เราหาไว้อัตราส่วนตาม nameplate ของหม้อแปลงก็คือ สิบ ก็จะเป็น สิบ คูณกับ แปด ดังนั้น วี หนึ่ง ก็เท่ากับนะครับ แปดสิบ โวลต์นั่นเองนะครับ อันนี้คือการประยุกต์ใช้ ความรู้ในเรื่องของอัตราส่วนของหม้อแปลงไฟฟ้า ถัดไปครับ ในพารามิเตอร์ของหม้อแปลงไฟฟ้าในขดลวดทั้งสองด้านจะประกอบไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความต้านทานของขดลวดทางด้านรับไฟ อาร์ สอง แทนความต้านทานของขดลวดทางด้าน ทุติยภูมินะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือค่า reactance ที่เกิดขึ้น ค่า reactance คือฟลักซ์ที่เกิดจากกระแสที่ป้อนเข้ายังขดลวดจะมีฟลักซ์ส่วนหนึ่งที่รั่วไหลนะครับ ก็คือไม่ได้ไปคล้องทั้งหมดนะครับ mutual flux ส่วนนี้ส่วนหนึ่ง มีการรั่วออกมานะครับ ฟลักซ์ที่รั่วคล้องกับขดลวดเราแทนให้อยู่ในรูปของ leakage reactance นะครับ ทางด้านปฐมภูมิ จะมี leakage reactance เป็น เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ ทุติยภูมิก็จะมี leakage reactance เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ วงจรสมมูลของหม้อแปลงก็จะประกอบไปด้วยความต้านทานทางด้าน ปฐมภูมิ แล้วก็ leakage reactance นะครับ ในทำนองเดียวกันทางด้านทุติยภูมิก็จะมีพารามิเตอร์ของความต้านทานและ leakage reactance เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าพารามิเตอร์นี้ก็จะอยู่แยกกันทั้งด้านขดลวดแรงสูง ทางด้านปฐมภูมิและทางด้านทุติยภูมิ นะ ดังนั้นนะครับ เรา จะเห็นว่าในกรณีที่วิเคราะห์ วงจรหม้อแปลงนะครับ ยังมีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับส่วนที่แทนในรูปของ การสูญเสียในแกนเหล็กก็จะแทนด้วยพารามิเตอร์คือ อาร์ ซี นะครับ ในรูปที่ สิบ นี้จะเป็นการย้ายพารามิเตอร์ของ impedance หรือค่าพารามิเตอร์นะครับ จากทางด้าน ทุติยภูมิย้ายมารวมทางด้านปฐมภูมิ ผมย้อนกลับไปในสไลด์ที่แล้วนะครับ มาพูดถึง การย้ายเรามีวิธีการอย่างไรนะครับ เรามาดูนะครับ ถ้าผมพิจารณาเพื่อให้ง่าย ผมละทิ้งความต้านทานนะครับ ทั้งทางด้านปฐมภูมิและทุติยภูมินะ แล้ว V ที่ป้อนคือ วี หนึ่ง นะครับกระแสไหลเข้าคือ ไอ หนึ่ง นะครับ และ วี สอง ก็คือ V ทางด้านทุติยภูมิ กระแสที่ ทางด้านทุติยภูมิเรียกว่า ไอ สอง นะครับ ในกรณีที่มีโหลดนะ ก็จะมี ไอ สอง ที่ไหลนะ ดังนั้นนะครับ ผม ให้ตามค่า อัตราส่วนของ x แอล หนึ่ง นะ ก็เท่ากับ วี หนึ่ง หารด้วย ไอ หนึ่ง นะครับทำนองเดียวกันนะครับ leakage reactance ทางด้านทุติยภูมิ ก็จะเป็นเท่ากับ วี สอง หารด้วย ไอ สอง นะครับ ผมเอาอัตราส่วนนี้มาเข้าอัตราส่วนเป็น เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ส่วน เอ็กซ์ แอล สอง ก็จะได้ก็คืออัตราส่วนของ วี หนึ่ง หารด้วย ไอ หนึ่ง นะ อันนี้คือคือก้อนนี้นะครับ หารด้วย วี สอง ส่วน ไอ สอง นั่นเองนะ ส่วน ไอ สอง ดังนั้นเรากลับเศษเป็นส่วน เราก็จะได้เป็น วี หนึ่ง หารด้วย ไอ หนึ่ง นะครับ คูณกับ ไอ สอง นะครับ ส่วน วี หนึ่ง วี หนึ่ง อันนี้คือ วี หนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้นะครับ จะพบว่า วี หนึ่ง ส่วน วี สอง มันคือ A ใช่ไหมครับ มันคือ A ส่วนอีก พจน์หนึ่งก็คือพจน์นี้ ไอ สอง ส่วน ไอ หนึ่ง มันก็คือ A ดังนั้นก็คือเท่ากับ A ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ A คูณ A เท่ากับ A กำลังสอง นั้นเราพบว่านะครับ x หนึ่ง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง หารด้วย เอ็กซ์ แอล สอง ก็เท่ากับ A กำลังสอง นั่นเอง หรือเราพูดได้ว่า เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ก็เท่ากับ A กำลังสอง คูณ เอ็กซ์ แอล สอง ความหมายคืออะไรครับ ถ้าเราต้องการย้ายพารามิเตอร์ส่วนของ เอ็กซ์ แอล สอง ไปรวมทางด้านปฐมภูมินะครับ เราจะต้องคูณด้วย A กำลังสองนั่นเองนะครับ ในทำนองเดียวกลับกันนะครับ เราพิสูจน์ได้นะในทำนองกลับกัน อันนี้ผมจะยกตัวอย่างกรณีที่เราย้ายจากทางด้าน ทุติยภูมิไปรวมทางด้าน ปฐมภูมิ จะพบว่า Z ของโหลด ที่เราย้ายไปนะครับ จะต้องถูกคูณด้วย A กำลังสองนั่นเอง ส่วน วี หนึ่ง แดช นะ V วี สอง แดช ก็คือเราได้จากส่วนนี้ครับ เท่ากับ A ดังนั้น วี หนึ่ง เท่ากับอะไรครับ วี หนึ่ง ก็คือเท่ากับ A วี สอง นั่นเอง เห็นไหมครับ ต้องเอา A คูณกับ วี สอง ก็จะเท่ากับ วี หนึ่ง ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อให้ง่ายในการที่ นำไปวิเคราะห์ทางวงจรไฟฟ้า เราก็จะรวม R นะครับ เข้าด้วยกัน แล้วก็รวม X เข้าด้วยกัน เมื่อรวมเสร็จแล้วเราย้ายส่วนของ ส่วนขนานตัวนี้ไปไว้ด้านหน้านะครับ ดังนั้นวงจรที่ได้ก็คือวงจรสมมูล แทนของหม้อแปลงนะครับ จะประกอบไปด้วยส่วนขนานและส่วนอนุกรมนะครับ ซึ่งในกรณีการวิเคราะห์ ทางไฟฟ้าบางครั้งเราก็จะละทิ้งในส่วนของขนาน และ บางครั้งก็ละทิ้งส่วนของความต้านทาน equivalent นี้นะครับ ดังนั้นหม้อแปลงไฟฟ้า ที่พิจารณาอย่างง่ายก็จะแทนด้วยเพียง เอ็กซ์ แอล นะที่ย้ายไปรวมนะเราเรียก เอ็กซ์ แอล equivalent นะครับ อันนี้คือวงจรสมมูลที่ง่ายที่สุดของหม้อแปลงนะครับ นั่นเอง ในทำนองเดียวกันนั้นนะครับ ก็มีวงจรสมมูลบางครั้งก็มีการย้ายกลับไปรวมทางด้านทุติยภูมิสำหรับการเพื่อวิเคราะห์ในบางกรณีที่พิจารณาที่แรงดันที่โหลดนะครับเป็นต้นนะครับ ก็จะพบว่า มันจะเกี่ยวข้องกับพารามิเตอร์ของ A นะครับ ซึ่ง จะเห็นว่านะ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะครับ เท่ากับ A นะครับ ดังนั้น วี สอง ก็คือเท่ากับ วี หนึ่ง หารด้วย A นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องถูกหารด้วย A นะครับ เมื่อถูกย้ายมารวมทางด้าน วี สอง เช่นเดียวกันนะครับ อาร์ หนึ่ง ที่ถูกย้ายมานะ มันก็จะมีความสัมพันธ์คือ อาร์ หนึ่ง ที่อยู่ฝั่ง ฝั่งปฐมภูมิที่ถูกย้ายมาเป็น อาร์ หนึ่ง dash นะครับ ก่อนที่จะไปรวมเป็น R equivalent เนี่ย ก็จะต้องถูกหารด้วย A กำลังสองนะครับ ซึ่งพิสูจน์ไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ในกรณีที่เป็นวงจรสมมูลของ อทั้งหม้อแปลงและเครื่องกำเนิดนะครับ เราก็มีข้อสรุป คือนะครับ เครื่องกำเนิดนั้นนะครับ เราจะแทนให้อยู่ในรูปของนะ วงจรสมมูลที่มีแหล่งจ่ายภายในนะครับ มีค่า อิมพีแดนซ์นะซึ่งที่เป็นระบบอย่างง่ายก็จะมองเฉพาะของ reactance นะครับ นี่คือวงจรสมมูลของเครื่องกำเนิดนะครับ และวงจรสมมูลของหม้อแปลงนะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบอย่างง่ายก็จะถูกแทนด้วยนะครับ impedance ที่แทนพิจารณาเฉพาะส่วนของ reactance นั่นเองนะครับ ครับในหัวข้อถัดไปก่อนที่จะจบ part ที่หนึ่งนี้นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องของ impedance diagram นะครับ impedance diagram ก็ มีความสัมพันธ์กับ single line diagram นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับวงจรสมมูลของเครื่องกำเนิดนะวงจรวงจรสมมูลของหม้อแปลงนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเขียนจาก single line นะครับ มาอยู่ในรูปของ impedance diagram นะครับ ดังนี้นะครับ เครื่องกำเนิดเครื่องที่หนึ่งก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ และในบัตรเดียวกันนั้นที่ต่อร่วมกันอยู่ก็จะมีเครื่องกำเนิดเครื่องที่สอง นะ ทั้งสองเครื่องนี้ต่อขนานกันอยู่และ ต่อผ่านหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ซึ่งหม้อแปลงไฟฟ้าวงจรสมมูลที่แสดงตรงนี้ก็ มีลักษณะ ที่ประกอบไปด้วยส่วนอนุกรมและส่วนขนาน ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ วงจรสมมูลนี้บางครั้งก็อาจจะละทิ้งส่วนของ อ่า ส่วนขนานและรวมถึงละทิ้งความต้านทานออกไปนะก็จะพิจารณาเฉพาะของ reactance ในบางกรณี นะครับ ถัดมาก็จะพบว่ามีสายส่งในระบบนะฮะสายส่งในระบบก็จะถูกแทนให้อยู่ในรูปของตัวอย่างนี้ก็เป็นรูปแบบของ Pi model นะครับ มี impedance ส่วนอนุกรมที่มีความต้านทาน แล้วก็ reactance แล้วก็มีค่า B นะครับ B half อยู่ทางซ้ายมือกับขวามือ อันนี้คือโมเดลของสายส่งนะครับ ถัดมาก็เป็นหม้อแปลงรูปที่สองนะครับ ก็ถูกแทนให้อยู่ในรูปของวงจรสมมูลเช่นเดียวกันนะครับ ในที่ปลายทางตรงนี้บัตรนี้จะประกอบไปด้วยโหลดที่เป็นค่าของ impedance กับที่มีเครื่องกำเนิดอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ซึ่งโหลดก็จะถูกแทนด้วย ค่าความต้านทาน กับค่าของ reactance นะครับ ส่วนอีก อุปกรณ์หนึ่งก็คือเครื่องกำเนิดเครื่องที่สามก็ จะถูกแทนนะฮะขนานอยู่ที่บัตรเดียวกันกับโหลดนะครับ ครับนี่คือพื้นฐานที่มีความสำคัญในการที่จะเห็นว่า Single Line Diagram มันจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจในระบบนะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างต่อเชื่อมกัน ในลักษณะอย่างไรนะครับ และก็ รูปของ Impedance Diagram เนี่ยจะทำให้เรา สามารถนำไปวิเคราะห์ในเชิงวิเคราะห์ทาง ระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ เรื่องของการไหลของกำลังไฟฟ้าการคำนวณของ การเกิดฟอในลำดับถัดไปนะครับครับถัดไปนะครับ นอกจากจะเป็น reactance diagram แล้วเรายังมี ที่เป็น impedance diagram นี้เราจะเห็นว่า เราพิจารณาทั้งความต้านทานและก็ค่า reactance นะ บางครั้งอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเราจะละทิ้งส่วนของความต้านทานเพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับจะเห็นว่า reactance diagram นั้นก็จะ ละในส่วนของความต้านทานจะถูกตัดออกไปนะครับ <coughs> ดังนั้น นะครับ reactance diagram ก็จะมี พิเฉพาะส่วนของ reactance ดังนั้นบางส่วนก็ ถูกละทิ้งไปนะครับเมื่อไม่พิจารณาความต้านทานเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับก็ ในการบรรยายในครั้งนี้ผมก็ได้ บรรยายเกี่ยวกับ ไดอะแกรมเส้นเดี่ยวนะครับซึ่งในครั้งถัดไปเราจะได้ไปพูดถึงในส่วนที่สองในเรื่องของ per unit นะครับสำหรับการบรรยายในครั้งนี้ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ